สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับทักทายคุณผู้ชมช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศดีนะครับ หลังจากเมื่อคืนนะครับ ฝนตกไปนิดนึงนะครับ ไม่เยอะนะฮะ ก็ต้นไม้ก็เขียวดีนะครับ หลังจากที่ โดนฝนไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมนะครับ เข้าสวนกันนะครับมา พามาดูนะครับ ถั่วนะครับ แต่เจ้าตัวนี้จะเป็นถั่ว พุ่มนะครับ ไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะครับ หลังจากที่ผมได้ รื้อนะครับ ถั่วฝักยาวทิ้งไปนะครับ ก็ อายุเขาเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รื้อทิ้งไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถั่วพุ่มนะครับ เป็นถั่วพุ่มนะครับ แบบไม่ต้อง เอ่อ ทำค้างให้เขานะครับ เราก็เอามาลงนะครับ ตอนนี้ก็งามนะครับ นี่คุณผู้ชมดูใบนะเขียว นี่นะครับ เป็นการปลูกนะครับแบบ ธรรมชาตินะครับ ปลูกแบบ ไม่ฉีดนะครับ สาร ฆ่าแมลงนะครับ คุณผู้ชมดูใบนะครับ ใบก็อาจจะมีนะครับ รอยแมลงกัดแทะ นี่นะครับ เป็นรูนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ วิธีนี้นะครับสามารถ แก้ไขปัญหานะครับ เพลี้ยนะครับ นี่ใต้ใบก็ไม่มีนะครับ นะครับ เพลี้ยนะครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ย เพลี้ยอ่อนนะ พวกนี้จะเยอะมากนะครับ ผม จะนะครับพูดให้ฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมได้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูฝั่งนั้นนะ นี่นะครับ ช่วงหน้าฝนนะฮะการ ปลูกพืชนะครับ พวกถั่วแตงเนี่ยจะเป็นปัญหามากนะครับ โดยเฉพาะพวก เพลี้ยนะครับ เมื่อเราตั้งพื้นนะฮะ พวกนี้จะชอบมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ อีกวิธีหนึ่งนะก็คือ เรากระถางนะครับ มาห้อยนะครับ แขวนแบบนี้นะฮะ นี่คุณผู้ชมดู ไม้ตัวนี้เก่าไปนะครับ เดี๋ยวหมดชุดนี้นะครับ ต้องรื้อนะครับ แล้วก็ต้องทำใหม่นะครับ นี่ครับ ส่วนวัสดุปลูกนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ เอ่อ เน้นวัสดุที่เบานะครับ ขุยมะพร้าวนะครับ เป็นพวก มะพร้าวสับ แล้วก็ผสมปุ๋ยหมักนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าไปใช้ดิน อย่างเดียวนะครับ กระถางของเราคงรับไม่ไหวนะ นี่นะ มีหญ้าด้วยนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ถั่วของเราเขียวมาก นะครับ และสำหรับการบำรุงใบนะครับ ผมจะเน้นไปที่ เจ้าตัวผงชูรสมากกว่านะ ผงชูรสเปล่าๆนะครับ แล้วก็ผสมน้ำ เอ่อ เปล่านะครับ ฉีดที่ใบของเขาเจ็ดวันนะครับ อาจจะห้าวัน เจ็ดวันนะครับ แล้วแต่ขยันนะ นะครับ ฉีดที่ใบนะครับ จะทำให้ ใบของเขาเขียวนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ ส่วนพื้นดินนะครับ เราก็ฉีดได้นะครับ เป็นการบำรุงดินไปในตัวนะฮะ หรือคุณผู้ชมจะทำเป็นน้ำหยดนะฮะ แล้วก็หยดลงตรงนี้นะครับ เพื่อ เอ่อให้เขาค่อยๆดูดซึมลงในดินนะฮะ การทำน้ำหยดดีนะครับ เหมือนกันนะครับ เพราะว่านะครับ เมื่อเราลดน้ำแบบนี้นะครับ บางครั้งเราลดเยอะเกินนะครับ น้ำเขาก็จะไหลทิ้งลงไปข้างล่างนะฮะ นำพาพวกธาตุอาหารนะครับ ปุ๋ยอะไรเงี้ยลงไปข้างล่างนะฮะ ถ้าเราทำน้ำหยดนะก็จะช่วยได้มากนะครับ สำหรับน้ำหยดนะครับ ผมไม่ได้ทำยุ่งยากเหมือน เอ่อ ใครทำนะครับ ก็คือนี่นะฮะ นี่คุณผู้ชมดูแปลงนี้เป็น เอ่อ แตงกวานะครับ หมดอายุไปนะครับ ผมก็รื้อออกนี่ฮะ คุณผู้ชมดูใบ <laughs> ยังเหลือใบอยู่ นี่นะครับ เป็นแถบ นี่น้ำหยดทั้งหมดนะฮะ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะเตรียมลง พืชผักชนิดใหม่นะครับ ใครที่ อยากจะรู้นะฮะต้องรอลุ้นก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอะไรนะครับ นี่ผมทำทุกกระถางเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระถางสิบนิ้วนะฮะ นี่นะครับผมจะ ใส่น้ำเปล่าลงไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ จะ เป็น ผงชูรสนะครับ ใส่ลงไปด้วยผสมลงไปเพื่อให้เขาบำรุงดินบำรุงรากแล้วก็ บำรุงต้นนะครับของพืชผักด้วย นะครับ ส่วนวิธีการเปิดน้ำหยดก็คือในคุณผู้ชมดูที่ฝานะครับ เราไม่ต้องไปเจาะเนาะ เราก็แค่ใช้มือหมุนนะครับ เหมือนเปิดขวดธรรมดานะครับ หมุนเล็กน้อยนะครับ น้ำของเขาก็จะไหลออกมาแล้วก็ค่อยๆหยดลง ที่กระถางนะครับ นี่เป็นไงน้ำหยดของผมประหยัดไหม ประมาณนี้นะฮะ นี่ ดินพวกนี้นะครับ เราก็ต้องเอาไปผสมใหม่นะครับ ผสมพวก ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ พวกนี้ ได้นะครับ ส่วนกระถางนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีปัญหาหรอกนะ ถ้าคุณผู้ชมจะใส่ดินปลูกธรรมดานะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยหนักอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นนี่นะครับ สิบสอง นิ้วอย่างเงี้ยนะครับ จะไปใส่แค่ดินอย่างเดียว ก็คงไม่ได้นะครับ เพราะว่านะกระถางของท่านนะจะฉีก <laughs> รับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ ส่วนลวดนะฮะคุณผู้ชมนะครับ หาซื้อได้นะครับ หรือหาได้ตาม บ้านนะครับ อาจจะเป็นเหลือใช้นะครับ ต่างๆก็สามารถใช้ได้ของผมนะฮะ อันนี้ สนิมไม่กินนะครับ นะครับ เพราะว่า ไม่ใช่เหล็กนะครับ <laughs> แต่ผมเคยใช้นะครับ ลวดที่เป็นเหล็กนะครับ ไม่นานนะครับ ก็ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ นี่คุณผู้ชมรอติดตามไปด้วยกันนะนะครับ ว่าเป็นถั่วพุ่มนะครับ ถ้าเราปลูกหน้าฝน จะเป็นยังไงนะครับ ถั่วฝักยาวนะ ผมปลูกให้ดูไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ชมนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ เก็บการเก็บเกี่ยวผลผลิตการการปลูกนะครับ ไม่ยุ่งยากนะฮะ นี่นะครับ ปลูกแบบนี้นะครับ คนแก่ก็ทำได้นะครับ คือเวลาดูแลรักษานะครับ เด็กๆนะครับ คนที่มีอายุเยอะๆนะฮะ ก้มไม่ค่อยไหวนะฮะ ก็สามารถเดินนะครับ แล้วก็ดูแลถอนหญ้านะครับ ทำได้นะครับ มีพื้นที่นะครับ ว่างๆเล็กๆนะครับ ที่บ้านอยากจะลองปลูกดูนะครับ ก็สามารถเอาไอเดียนี้นะครับ ไปลองใช้ได้นะฮะ ง่ายครับคุณผู้ชมนะครับ ไม่ยากนะทำแบบนี้นะ การจัดการดูแลง่ายไม่ต้องก้มให้ปวดหลังนะครับ นี่นะครับ วันนี้ แดดออกซะงั้นนะครับ หลังจากฝนตกมาวันสองวันนะครับ สำหรับพืชบางชนิดนะฮะ เมื่อหน้าฝนแบบนี้นะครับ เขาก็จะไม่ไหวนะนะครับ เวลาโดนฝนรากเน่านะครับ แบบนี้นะ แต่เจ้าถั่วนี่รู้สึกว่าเขาจะชอบนะ หน้าฝน ช่วงนี้นะครับ ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะ ผมไม่ได้รดนะครับ โดนฝนไปนะครับ ฝนตก ทำให้ ดินยังชุ่มอยู่ก็สบายนะครับ ไม่ต้องรดน้ำอะไรมากมายนะครับ ถ้าเราทำน้ำหยดก็เหมือนที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ เมื่อกี้เอามาแขวนเลยนะครับ นี่ตรงใบตรงนี้นะครับ หายไป หนึ่งใบนะครับ โดนกัด ก็ไม่เป็นไรนะครับ แมลงนะครับ แมลงก็สำคัญนะครับ แมลงดีๆก็มีนะครับ ช่วยเราผสมเกสรนะ ถ้าผมปลูกพวกแตงกวาอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะปล่อยให้แมลงนะครับ จัดการเลยนะครับ พวก แมลงที่ สำคัญนะครับ ก็คือพวก แมลงภู่อย่างเงี้ยนะ จะมาแล้วก็ผึ้งนะครับ ส่วนพวกด้วงเต่าแตงนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ เดินเก็บนะ ครับเดินเก็บ แบบนี้นะฮะเดินไปส่องดูนะฮะเจอแล้วก็เก็บทิ้งนะครับ แต่จะมีสูตรน้ำหมักนะฮะสูตรหนึ่งที่ใช้ได้นะครับแต่ก็ต้องฉีดบ่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังวันหลังนะครับ พวกน้ำหมักก็สามารถใช้ได้นะครับ คุณผู้ชมบางท่านนะฮะฉีดนะครับน้ำหมักนะเพียงครั้งเดียวนะครับแล้วก็ไม่ฉีดเลยนะครับแล้วก็บอกว่า น้ำหมักสูตรนั้นสูตรนี้ไม่ค่อยได้ผลเลยนะครับถ้าเป็นน้ำหมักนะครับ พวกที่ไล่แมลงนะครับหมักเพื่อสมุนไพรนะยาฉุนพวกนี้ นะเราต้องฉีดบ่อยนะครับวันเว้นวันนะครับสองวันครั้งหนึ่งนะครับอย่าให้เกินนี้นะฮะ ถึงจะใช้ได้ผลนะครับไม่ใช่ฉีดแล้วนะครับเจ็ดวันนะค่อยมาฉีดอีกนะครับ ไม่เห็นผลแน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่สารเคมีนะที่จะได้เห็นผลไวขนาดนั้นนะครับ คุณผู้ชมจำไว้นะครับการฉีดน้ำหมักไล่แมลงนะครับพวก ถ้าเราจะไล่นะครับต้องฉีดบ่อยนะครับวันเว้นวันนะครับ มันถึงจะใช้ได้ผลนะครับ นี่นะครับเป็นกระถางแบบนี้นะฮะ ไม่ใช่ปลูกได้แค่ถั่วก็แค่แตงนะครับพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับปลูกได้หมดนะครับ ปลูกใส่กระถางแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับก็คือว่ามีพืชนะครับชนิดไหนบ้างที่เอาลงกระถางนะฮะและแขวนแบบนี้นะฮะ มันจะ ได้ผลนะครับยังไงนะครับ คุณผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับใหม่นะครับอย่าลืมผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผม นำเสนอไปนะครับ ครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับกับคุณผู้ชมนะไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไปด้วยนะฮะ นะครับ นะสำหรับวันนี้ก็ขอลานะครับคุณผู้ชมไปนะครับกับถั่วพุ่มในกระถางนะฮะถั่วพุ่มลอยฟ้านะครับเผื่อเป็นไอเดียให้คุณผู้ชมที่ ไม่ค่อยมีพื้นที่ปลูกนะครับ ได้ลองเอาไปปรับใช้ที่บ้านได้นะ นะสำหรับคลิปนี้นะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ